สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับน้อยหกล้อดัม Channel นะคะ วันนี้น้อยหกล้อเอาเจ้าฟอร์ดนะคะ ขึ้นมา บนภูเขามายกร่องนะคะ ยกร่องปลูกมันนะคะ ปลูกมันเดือน12ค่ะ มันจะรอดหรือเปล่า ดินก็ยัง ชุ่มๆอยู่นะคะ อันนี้จะ ตรงที่รถไถกำลังยกนี่จะเป็นร่องยางเก่านะคะ จะมีตอยางอยู่ด้วย เอาเสียบเสียบเสียบเร็ว <laughs> เอาไม่ตอก เอาตอกมึง มันเป็นหินลูกรังแล้ว <laughs> หลอดมาเนาะมุมแรงมาเนาะทีละ ถ่ายคลิปไปด้วยปลูกมันไปด้วยค่ะ ตอนนี้ อันนี้มาทำช่วยแม่นะคะ แม่ก็ประมาณ4ไร่ค่ะ ดินนี่เป็นดินผสมลูกรังนะคะ อ้าว ผูกโซ่ไว้นะคะ ไม่ให้ร่องมันแหลมจนเกินไป เวลาเรา วางต้นมันมันก็จะกระเด็นกระดอนออกด้านข้างนะคะ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะคะ บางคนเขาก็ใส่ไม้นะคะ เอาเชือกผูกไม้แล้วก็ให้แบบ ตัดหัวร่องไม่ให้มันแหลมอะค่ะ เวลาเรา วางต้นมันไปมันก็จะไม่ตกร่อง ฮะ
โตถ้าต้นไป ต้องแบบว่า เป็นแบบไหน
ดินตรงนี้ไถ2รอบนะคะ ดินจะร่วนซุยดีมากเลยค่ะ เป็นดินผสมลูกรังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอไปปลูกมันต่อ <laughs> เดี๋ยวแม่จะบ่น <laughs> ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะน้อยหกล้อดำ Channel สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ